คู่ชกฝ่ายน้ำเงิน ยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัยหรือว่าพอพิมพร ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ซึ่งจะทำการชิงแชมป์กันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ มีเข็มขัด มวยปูนเสือตัวที่ ยี่สิบสี่ เป็นเดิมพัน ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร จากจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านสังเวียนบนผืนผ้าใบมา ห้าสิบ กว่าไฟ เป็นมวยเข่าในเหนียว ถอยบังตั้งโต้ได้มีทั้งบูและบุญเดินบทเดินเบียด ระยะประชิดมีหมัดศอกสวน วงในเลื้อยลัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง ห้าสิบหก กิโลกรัมปล่อยๆ ผ่านการคัดเลือกเข้ามาสู่รอบลึกในขณะนี้และ ผ่านใครมาบ้างนั้น ชนะน็อกยกที่สามยอดบัวงามกอวุฒิชัย ชนะน็อกยกที่สาม นำโชคบุญลานนามวยไทย ชนะคะแนนยอดบัวงามกอวุฒิชัย ชนะน็อกยกที่สองนำขบวนพอหอมกลิ่น ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพ ลอยลำมาสู่รอบตัดเชือกเมื่อเจอกับพลายพยัคฆ์ทอต่อพลับพลานาลาย วันนั้น ชนะน็อกยกที่สามพลายพยัคฆ์ทอต่อพลับพลานาลายไปในที่สุดตามความคาดหมาย ลอยลำเข้ามาสู่การนัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ซึ่งจะเจอกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ แฟนหมัดมวยทั่วทั้งประเทศรวมถึงแฟนหมัดมวยทั่วภาคอีสาน และจังหวัดร้อยเอ็ด รวมแรงรวมใจกันเข้าไปเชียร์ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ว่า จะได้เป็นเสือตัวที่ ยี่สิบสี่ ครั้งนี้ หรือไม่อย่างไร ขอติดตามกันต่อไป ฝ่ายแดงอนันตชัยรันนาวอเตอร์ไซด์ ถือว่ามีลูกจุกจิก วงนอก อาวุธหลากหลาย เก่าเก๋าเกมในขณะที่ ยอดเหล็กแหลมเดินบทเดินเบียด วงในเลือรัดมาตีจับกระชากลากมาตรี คุมเกมเป็นด้วยเช่นเดียวกันถือว่าถูกคู่ ถือว่าถูกที่ถูกเวลา เป็นคู่มวยที่มีความคู่ขี้สูสีกัน ไม่จากไม่ห่างกันครับ ท่านชอบใคร ใครคือมวยปูนเสือ ตัวที่ยี่สิบสี่ในครั้งนี้ อย่าลืม ติดตามรอรับชม ทีมงานพิพากษามวยไทยเจ็ดสีผมสินนท์ล็อกสาม ทำการวิเคราะห์วิการชี้ตัวไปที่ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย จะใช้ลูกทาสทรหดวงในเลื้อยลัดมัดตีไปแล้ว คุมเกมเอาชนะอนันตชัย ร้านนาวอเตอร์ไซค์ไปในที่สุดครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ